สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Bunyaporn Ponlakorn นะคะ วันนี้จะมาร้องเพลงบริการ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีขั้นความรู้เบื้องต้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องไปรู้จักกับเนื้อร้องกันก่อนเลยค่ะ บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร ซึ่งเราจะร้องท่อนนี้นะคะ2รอบนะคะ ซึ่งจะเป็นท่อนสร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เก็บกวาดเราทำทุกอย่าง ไม่เคยคิดที่จะเบื่อ เพราะเรานี้เป็นลูกเสือ ช่วยเหลือหน้าที่บริการนะคะ แล้วกลับมาตรงท่อนสร้อยค่ะ ตรงบริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเรค่ะ เก็บกวาดเราทำทุกอย่าง สะอาดทุกทางที่ผ่าน หน้าที่ทุกๆสถานเรานี้บริการทั่วไปนะคะ แล้วกลับมาตรงท่อนสร้อยตรงบริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเรค่ะ ค่ะ เราไปรับชมรับฟังกับการร้องเพลงได้เลยค่ะ บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร เก็บกวาดเราทำทุกอย่างไม่เคยคิดที่จะเบื่อพอเรานี่เป็นลูกเสือช่วยเหลือหน้าที่บริการ เก็บกวาดเราทำทุกอย่าง สะอาดทุกทางที่ผ่าน หน้าที่ทุกๆสถานเรานี้บริการทั่วไป บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร บริการบริการงานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร ขอบคุณค่ะ